ไม่เป็นไรแลกบัตรแล้วก็ไม่เป็นไร ไปส่งข้าวทำไมนานจัง มีบริการอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า ไม่ได้ส่งแต่ข้าวส่ง อะไรด้วยหรือเปล่า10 คน เขาไปเอารูปมือที่ไหนมาเนี่ยรูปมือเนี่ยไปเอาที่ไหนมา รูปมือ รูปมือ สีชมพูด้วยเป็นเกย์หรือเปล่าเนี่ย ชอบสีชมพูเป็นเกย์หรือเปล่า เกย์หรือเปล่า พวกเกย์พวกอะไรเนี่ยที่เขาชอบสีชมพูนะ เกย์เยอะด้วยโหเยอะเกย์เนี่ยเป็นเกย์เนี่ยเยอะมากเลย เกย์เนี่ยมันดูไม่ออกนะ เกย์นี่มันได้หมด ก็มันก็มีเกย์ควีนเกย์คิงอะไรของมันไม่รู้ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ได้หมดไม่เลือก อะไรก็ได้ว่างั้นเนี่ย อะไรก็ได้หมดผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้ เป็นเกย์หรือเปล่าสีชมพู ชอบสีชมพูเป็นเกย์หรือเปล่า เป็นเกย์หรือเปล่า เป็นเกย์หรือเปล่า บ้านไหน นะ
ซอย14
54โอ้แม่ลืมจดทะเบียนตลอดเลย ชัชวาล พวกส่งของนี่ วันหยุดเขาก็ทำงาน ส่งของนี่เขาได้วันหนึ่งเป็นหมื่นนะ ส่งของเขาได้วันเป็นหมื่นแล้วนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่วันผู้ผิดวันเป็นพันเลยนะ ครับ 1 กค 7266สวัสดี11คน ยอดตก ช่วงนี้ยอดตก ยอดไม่ขยับเลย เฮ้ยจะทำยังไง เมื่อไหร่จะได้ขับรถสปอร์ตเนี่ย ได้ตังค์จาก YouTube อะไรนะขับรถสปอร์ตโชว์เลย มาเฝ้ายามเนี่ยขับรถสปอร์ตราคา3 ล้านมาจอดเนี่ย จอดหน้า มาจอดหน้าหมู่บ้านเลย เฝ้ายาม นี่ขับรถสปอร์ตมาเนี่ย ไม่ได้เป็นยามอย่างเดียวเป็นยูทูบเบอร์ด้วย อ๋อนั่นดีไหม เอารถสปอร์ตมาทำงานดีไหม